เออ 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 มือ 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 พ่อใหญ่เติง มือ มือ เออ เมื่อยแล้ว พ่อปิ๊กว่า พ่อปิ๊กสู้บ่ไหวแล้ว พ่อปิ๊กว่าเมื่อยแล้ว โอ้ย เออ พ่อปิ๊กว่าเมื่อยแล้ว เมื่อยแล้ว สวัสดีค่ะ เจอกับเราช่องพังปีใหม่ พังปีใหม่แชนแนล เบิ่งไปคาบอีหยังมาเล่นอีกกับพุ่น หญ้า เอา เอา แย่งกัน เออ พุ่น กาแฟได้ เออ แตงไทยแย่ง เอา แตงกวากับแพนด้า เอา คู่ใครคู่มัน เอา เอา เฮ้ย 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 เอ้ย ม่วนเนาะหมู่เจ้านี่เนาะ คาบแต่ของมาใส่เฮียน ให้แต่แม่ได้กวาดได้เก็บ เอ้ย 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 ย่านแม่บ่มีงานบ่ เฮ้ย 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 ตีกันแล้ว ตีกันแล้ว <laughs> มั่วแล้วบัดนี้ มั่วแล้ว พุ่นนะ ทางพุ่นเขาเฮ็ดงาน ทางพี้ก็เฮ็ดงานค่ะนี่ <laughs> ตีกัน เอา เอา วัยรุ่น วัยรุ่น วัยรุ่นเอ้ย วัยรุ่น อาจารย์ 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 ได้ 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 นั่ง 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 นั่งเบิ่ง เฮ้ย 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 ไอ้จ๋า เอาละ ทางพุ่น โซดาเอ้ย อย่าหยอกลูกแฮงหลาย โอ้ย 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 อาบน้ำให้มื้อเดียวแดงหมดแล้ว นั่น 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 You stop พุ้นอะ เออ พุ่นแม่ไปเฮ็ดงานซอยพี่ พุ่นแม่ มา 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 พุ่นเบิ่งหมู่พี่เขาเฮ็ดงานอยู่พุ่น เร็ว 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 ไป ไป คนใดสิไปซอยพุ่น ไปซอยพี่อ้อมพี่โอ๊ตเด้อ อุ้ย ไปแล้ว ไปกวนเขาแล้วนั่น <laughs> อุ้ย เบิ่ง พี่ปีดโยนลำหญ้าออกมาแหม ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ภารกิจตอนเช้า โอ้ย เพิ่นเฮ็ดงาน เพิ่นสิอยากพากันไปเที่ยว <laughs> เอ้ย เฮ็ดงาน เฮ็ดงานค่ะ ทำงานนะคะ กิจวัตรประจำวันตอนเช้านะคะ ของควาญช้างนะคะ จั่งซี้ล่ะค่ะ ตื่นมาก็ต้องได้เก็บขยะ เก็บขยะเสร็จแล้วก็ได้แม่นไปตัดหญ้า เฮ็ดให้มันคือๆ แน่ เป็นตามันหล่อนแน่ โอ้เด้ย โอ้ย วัยรุ่นตีกันกวนหน้าฮ้าน พ่อใหญ่เสมเป็นคนเก็บขี้ เก็บอึนะ ลูกๆเป็นคนกวาดต้อม ผู้หนึ่งคาด ผู้หนึ่งกวาด เอา ส่วนทางพุ้นกับวัยรุ่น ย่องกันแล้ว กาแฟ แตงกวาเอ้ย แตงกวาเอ้ย มาเร็ว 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 กวา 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 มาเร็ว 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 แตงกวา แตงกวา เดี๋ยวไปดูสาวปีเรา หน้าที่สาวปีคืออะไร หน้าที่สาวปีนะคะ ก็คือ เดินแล้วก็กินแล้วก็นอน ปีจ๋า ปีจ๋า จ้าสวยก่อนเร็ว จ้าสวย ค่ะ เดี๋ยวไปฟังเสียงแม่ต่ายก่อน สองเสียง จ้าก่อน แอ๊กแอ๊ก เออ เสียงแหลมคักว่ะ เสียงแหลม เสียงแหลม 14 เดือนแล้วนะคะแม่ๆ เออ ฝุ่นไง ไงง่อง ไงง่องเลยนะ ขี้ดินไงง่องเลยนะ เต็มตุปุ แตงกวา มาหยัง แตงกวาหลบ โอ้ พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นนะคะ นุ่นดูนะคะ บรรยากาศทางบ้านเฮาค่ะ เช้านี้ที่บ้านตากลาง เอ้ย ลมหนาวเด้อค่ะแม่ๆ เอ้ย ลมวอยวอย ใจล่องลอยคิดฮอดผู้บ่าว <laughs> องครักษ์ เฮ้ย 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 <laughs> หนีแล้ว แตงกวา นี่ ทางนี้ดิ ทางนี้อยู่นี่ ทางนี้อยู่นำพี่ปีติ แตงไทย บุ๊บบุ๊บ นั่งแล้ว เอ้ย เด้อ เขามาข้างหลังเด้อ เอา เอา มองข้างหลังหน่อยจ้า เออ <laughs> นั่งไม่มองข้างหลังเลยนะ นู่นนะ ฝั่งนู้นก็ร่วมด้วยช่วยกัน คนละไม้ละมือ จะได้เสร็จเร็วๆ นะคะ วันนี้จะพาเด็กๆ ไปดูช้างแสดงนะคะ แม่ๆ พาเพิ่นไปเปิดหูเปิดตาค่ะ ไปเที่ยว หลังจาก โอ้ย หลายปีแล้วนะคะ ตั้งแต่น้องโอ๊ตเคยไป ตั้งแต่น้องโอ๊ตยังเล็กๆ อยู่นะคะ ตอนนั้นน้องโอ๊ตอยู่ ป.5 ป.6 บ่ น้องโอ๊ตได้ไปนะ ไปกับแม่อยู่ แต่น้องเป้ยังไม่เคยไปนะคะ น้องพี่อ้อมก็ยังไม่เคยนะคะ ว่าปีนี้ก็เลยอยากจะพาไปเที่ยวนะคะ ไปไม่นานนะคะ ไปดูช้างแสดงจบ ก็พาไปเดินเล่นที่งานกาชาดสักแป๊บก่อน แล้วก็จะพากลับบ้านนะคะ เป็นห่วงสองสาวนี่แหละค่ะ สาวปี สาวตายนี่ล่ะ อุ้ย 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 แตงไทย เจ้าคือแล่นผ่ามาจังซี่ ผ่ามรสุมมาเลยว่าบ่ได้กลัวเลย เฮ้ย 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 เอา เอา เฮ้ยจ้ะ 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 พู้นแหล้ว ท่าลงกินน้ำ หามุมลงจนได้ เฮ้ย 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 ใส่เกียร์ถอยอีก <laughs> อะ ตะลูดลงเบิ่ง เฮ้ย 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 เอา เอา ตะลูดลง ตะลูดลงเร็ว แตงไทย นั่งลงเร็ว แตงไทยเอ้ย นั่งลง เออ พูดอะ ท่านั่งท่านอนเขา เนี่ย สั่งได้ สั่งได้ ใส่ ใส่ แตงกวา แตงกวา แตงกวาจ้า มาเร็ว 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 ฮึด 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 แพนด้า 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 ครับ โอ้ย ลม ลม ลมค่ะ มื้อนี้ใบตอง ใบไม้หล่นเพียบเลย แม่นสิเข้าหน้าหนาวแล้วติ หน้าหนาวมาเยือน สาวปีเดินออกกำลังกายยามเช้าค่ะ อุ่นเครื่อง อุ่นเครื่อง พี่ปีว่า บัดเข้าพู้นแล้ว ลมหนาวๆ เป่าตูด บัดยามพ่อพาแม่ไปเดินพู้นแล้วบัดนี้ สิฮ้องแป้วแป้ว อะแป้วแป้ว อะแป้วแป้ว กวา มาพี้ลูก มาพี้มา เร็วๆ เฮ้ย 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 จ้ะ เออ แตงกวามานี่ แตงกวามานี่ กาแฟมานี่เร็ว งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบคลิปนะคะ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะแม่ๆ คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายจ้า